สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บ้านโนนหนึ่งนะคะ ใครยังไม่ได้ติดตาม ติดตามไม่ด้วยเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ได้เลยนะคะพี่พี่ขา วันนี้มาที่ทุนหกร้อยบาทนะคะ เริ่มกันที่ bet สิบ auto ไปเลยสามสิบครั้งนะคะ จะหมานจะคือไหมกิเลนวันนี้ ช่วงนี้นางแจกฟรีเว้ยแต่ว่าไม่ค่อยจ่ายนะคะแจกฟรีแต่ว่าไม่ค่อยจ่ายนะคะพี่พี่ค่ะ ช่วงนี้เป็นยังไงบุ เป็นแปลกๆนะคะ แต่ว่าก็ต้องเล่นอยู่ทุกวันเพราะว่าชอบมากเลยนะคะ ชอบมากจริงๆวิถีแห่งกิเลนนะคะ ไม่งั้นก็ อ่านสาวถ้ำก็ได้อยู่นะ สาวถ้ำก็ได้อยู่นะคะพี่พี่ค่ะ กับเกมใหม่อ่ะ เกมใหม่ค่าย พี จี แต่ละเกมนี้ก็ปังนะแม่ แต่ว่าเออก็แบบนอกจากกิเลนไม่ได้อยู่ดีนะคะ ใครเป็นบ้างแบบต้องเล่นกิเลนก่อนทุกวันก่อนจะไปอย่างอื่นอะไรเงี้ยเออ นี่เข้าฟรีนะจ๊ะพี่จ๋า เข้าฟรีเบ็ดสิบบาทนะคะ เริ่มเลยสิบสองครั้งคูณหนึ่ง รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด้อไม่แนะนำให้ทำตามนะคะผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่าสิบแปดปีไม่ควรรับชมนะคะ ถ้าจะดูก็หาคนมาให้คำแนะนำเด้อ ใครที่จะตามจริงๆก็วันละนิดละหน่อยพอนะคะพี่ๆคะอย่าไปวู่วามเด้อ ยังไงยังไง โอ้ยคือเหงาแท้ เออเอมาแล้วมาคูณห้าจ้า นี่คูณหกจ้า เอาอีกเอาอีกโอ้ย อีกสามครั้งนะคะคูณเจ็ดแล้วเด้อ ครั้งสุดท้ายเอ้ยได้เคอยู่ อีตู่เข้าไหม เข้าเสย สิบอืมสิบแถวสองกับคิวแถวแรกอะเนาะ ไม่มีเลยนะคะรางวัลรวมสองร้อยห้าสิบบาทเออก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่นะจ๊ะ ทุนเรามาที่หกร้อยบาทนะคะพี่พี่ขา ใครอยากดูเกมไหนนะคะ หรือว่าอยากฟังเพลงอะไรสามารถ คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้เลยเด้อ หรือว่าอยากจะทำความรู้จักพูดคุยกัน ติดอีตู่ โอ้โหสวยๆค่ะแผงนี้ โอ้โห ไหลเข้าฟรีเลยไหมลูก ไหลเข้าฟรีเลยไหมอุ้ยยังนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะแบบเสียงแหบๆไปบ้างเด้อพี่เด้อ ต้องขออภัยนะคะถ้าเราใครหูใครไป เออ อีฉันก็แสบคออยู่นอนอ้าปากนะคะ อากาศก็เปลี่ยนด้วย เอาเข้าฟรี bet ยี่จ้า เพิ่งจะเริ่มมาทีแรกเข้าฟรีเลยพี่เอ้ย bet ยี่ auto สิบครั้งนะคะ เข้าฟรีตั้งแต่ดอกแรกเลย อ๋อ ได้ free spin มาอีกหนึ่งจ้า ติดไหมลูก อืม เจกับสิบจะเว้นไว้ทำไมล่ะ โอ้ คูณสามแน่เลยอีกหกครั้งนะ นี่ คูณสามจ้า เออ คูณห้า นี่ คูณจะไปจ้า คูณเก้าแล้วนะคะพี่พี่หาอีกสามครั้ง บวกหนึ่งฮะ คูณสิบสามแล้วมา เออ นี่ คูณสิบห้าเข้าไป โอ้โห พันสี่นะคะพี่พี่ขา นี่ คูณยี่สิบเอ็ดเลยอีกสามครั้ง คูณยี่สิบสามแล้วเอามา ไหลๆไปลูก อุ้ย หยุดแล้วนะคะ สามพันหกร้อยบาทท่านผู้ชม อ่าได้ free spin เพิ่มมาอีกหนึ่งจ้า คูณยี่สิบห้าเข้าไป อุ้ย สามร้อยบาท อีกสองครั้งมา อ่า ยังได้อยู่นิดๆหน่อยๆก็เอานะคะ ครั้งสุดท้ายก็ยังได้อยู่ท่านผู้ชม รางวัลรวมเท่าไหร่เอ่ย สี่พันแปดร้อยบาทนะคะ เลิศ ปล่อย auto นี้หมดแล้วกันเนาะพี่เนาะ auto นี้หมดเราแยกย้ายเนาะพี่เนาะ หรือว่าอาจจะปรับ bet กดเองอีกสักหน่อยนะคะดูก่อน ดูก่อนนะ เอาเข้าฟรีจ้า นาทีสุดท้ายก็ยังเข้าฟรีอยู่นะคะ จะจ่ายหมานเหมือนทุกรอบที่ผ่านมาไหมอะ กลัวนางจะจ่ายเบาจังเลยนะคะ อ้าวเริ่มนิ่งเออ อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วได้น้อยแต่ได้นะ คูณเข้าไปจ้าเบ็ดยี่ได้เนี่ยโอ้ย ให้มันถึงร้อยอะให้มันถึงหนึ่งร้อยก็คือโอเค จะถึงไหมลูกลุ้นนะเนี่ย ให้มันถึงร้อยก็ยังดีอ่ะนี่ถึงแน่นอนนะถึงแล้วจ้า นี่เออนี่เริ่มจ่ายช่วงท้ายๆนะคะ คูณเจ็ดแล้วเหลืออีกหกครั้งท่านผู้ชม นี่คูณเจ็ดเข้าไปจ้า เอือเฮือ ร้อยสี่สิบสี่นะคะคูณเก้าเข้าไปร้อยแปดบาท คูณสิบแล้วเหลืออีกห้าครั้ง โอ้ยโอ้ยนิ่งนิ่งเลยครั้งสุดท้ายว่ายังไง ติดอยู่เออคูณสิบเข้าไปจ้า ทุนเรามาที่หกร้อยบาทนะคะพี่ๆวันนี้ นี่สวยๆติดอีก โอ้ย หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ รางวัลรวมเท่าไหร่สองพันสองเออ ให้มันสมกับเบ็ดยี่หน่อย เอาลองกดเองสักนิด ไม่คือไม่คือท่านผู้ชมไม่ไปต่อแล้วอะ เป็นว่าวันนี้ก็ จากกันไปที่ เก้าพัน บาทนะคะพี่พี่คะทุนมาหกร้อยบาทเด้อฝากไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจด้วยนะคะช่องแม่บ้านโนนหนึ่งนะ ใครยังไม่ได้กดกระดิ่งนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ได้เลยเด้อไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ